โอเค อันนี้ก็แสดงความยินดีกับ GLE 300D คันใหม่
ขอบคุณครับ
นะครับ สวยถูกใจนะครับ
ถูกใจมากครับผม
<laughs> ลืมไมค์ช่วยถือไมค์ให้ผมนิดนึง
ได้ครับ
อันนี้คือ สัมภาษณ์ความรู้สึกครับที่ เห็นรถคันนี้
ก็จริงๆหามาหลายรุ่นมากแต่ว่าเป็นรุ่นที่ชอบที่สุด
ครับ
ครับผมก็ใหญ่โต นั่งสบายครับ
ลองนั่งดูแล้วเมื่อกี้
ใช่ครับ
คือ เรายังไม่เคยเจอกันตัวจริงๆเลยนะครับแต่เคยดูวิดีโอผมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นจริงๆแล้วเป็นแฟนคลับคุณอำนาจเลยครับ
โอ้โห <laughs> ขอบคุณมากเลย
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วคือถ้าสมมติว่าซื้อ Benz เนาะก็ควรคุณอำนาจเนี่ยเป็นคนเป็นตัวเลือกแรกๆเลยเพราะว่าดูแลดีมากครับ ตั้งแต่เริ่มครับผม
คือเราคุยกันเมื่อวาน นะครับว่ามีรถไหมอะไรยังไงพอดีผมก็มี
ครับ
แล้วมีเลิกจริงๆคือดูอีกที่หนึ่งไว้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
นะเขาแบบทำให้ไม่ทันเลิกเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้มีเลิกวันที่5พอดีวันพ่อ จองเมื่อวานนะครับโอนเงินประมาณเที่ยงนะครับ <laughs> วันนี้ขอรับรถเช้าเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
จัดการให้ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับที่ดูอยู่ <laughs> ที่ช่วยประสานงานให้
ก็ เบื้องต้นถ้าไม่ใช่ก็คือไม่มีที่ไหนทำให้ได้อะเออก็มีที่เนี่ยครับที่ทำให้ได้ต้องขอบคุณมากครับผมอืม
ครับ รับปากแล้วต้องได้เลยใช่ครับ รบกวน ฝากว่าถ้ามีลูกค้าท่านใดแบบกำลังดูรถ Benz อยู่ ถ้าซื้อรถกับ อำนาจเนี่ย ไว้ใจได้ซื้อได้ไหม <laughs> อะไรเงี้ย
โอเคครับก็
ดูกล้องนิดนึงครับดูกล้อง
ถ้าสมมติว่ามันคือ passion เนาะสำหรับรถ Benz เนี่ยมันคือความชอบความหลงใหลอะไรอย่างนี้ถ้าสมมติว่าอยากจะซื้อ Benz คุณอำนาจเนี่ย รับปากอะไรทำให้ได้หมดเลยเป็นตัวเลือกที่อันดับหนึ่งเลยครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs>
จะฝากร้านเฟอร์นิเจอร์นิดนึง
อ๋อครับ <laughs> ละเป็นโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์นะครับที่บางแสนชื่อบริษัทเฟอร์นิเจอร์นะครับผมครับถ้า แล้วก็ร้านกาแฟเนาะชื่อร้านกาแฟสวนสุขคอฟฟี่ครับบางแสนครับ
อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรง
ร้านกาแฟนี้มี3สาขาครับก็มีสาขาเลี่ยงหนองมนสาขามิตรสัมพันธ์แล้วก็สาขาบางพระครับใกล้ที่ไหนก็
อ๋อ
ทานที่นั่นได้เลยครับผม
เดี๋ยวถ้าผมไปพนักงานที่ดูอยู่นะครับลดให้ผมด้วยนะครับ
<laughs> ได้เลยครับ <laughs> ยินดีต้อนรับ
<laughs> ครับผม
<laughs> ยินดีต้อนรับ
อะไรนะฮะ
หนึ่งแถมหนึ่งทุกวัน
อ๋อมีโปรโมชั่นด้วย
อ๋อโปรโมชั่นต้องขายโปรโมชั่นด้วยเหรอโอเคครับโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งทุกวันพุธจริงๆแล้วก็คือเหมือนกับว่าอยากให้เหมือนกับที่เขาซื้อทานทั้งอาทิตย์อะอยากให้มาซื้อวันที่เหมือนเรา
อ๋อ มีโปรโมชั่น
ใช่ให้เหมือนว่า
คืนกำไรให้ลูกค้า
ใช่คืนกำไรให้ลูกค้าในอาทิตย์ละหนึ่งวันครับ ทุกวันพุธครับ
ครับผม ก็
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอให้แบบใช้รถอย่างมีความสุขนะครับ
ครับผม
เพราะว่า รถ Benz มันก็เหมือนรางวัลของความสำเร็จเนาะเราทำงานเหนื่อยๆมานะครับขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็กิจการเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็คันต่อไปก็นึกถึง
ขอบคุณครับ แน่นอนครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ถ้าซื้อ Benz คันต่อไปก็ต้องนึกถึงคุณอำนาจแน่นอนครับผม
ได้เลยยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ชอบเล่น
<laughs> Production
นี่ไง คุณมาถือดอกไม้
ถ่ายรูปหน่อย
นี่
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ ต้องด้านหน้าครับต้องด้านหน้า ได้ไหมครับ
เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นเบื้องหลัง
เริ่มจากตรงไหน
กดถ่ายมันถ่ายอยู่แล้ว ครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID ไก่ Benz ครับ KAIBENZ นะครับ มีรถคันเก่าอยากจะมา turn นะครับออกเป็นรถ Mercedes-Benz คันใหม่ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับรับซื้อรับ turn รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับแล้วก็ ผมอาจจะถ่ายคลิปอะไรไม่ค่อยดีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าทุกข้อมูลที่ออกมานะครับเป็นข้อมูลจริงนะครับที่ ลูกค้ารู้สึกได้แบบนี้เลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจ Mercedes-Benz อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องของผมไว้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ